สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลุ่มท่าแซะอาหารปลอดภัยท่าแซะนะครับ ในด้านการเกษตร ทางกลุ่มนี้จะมี ผลไม้ตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นชมพู่ มะนาวมะยงชิดเสาวรสหรือแม้แต่กระทั่งมะนาวคาเวียร์ แล้วก็อีกอย่างอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านปศุสัตว์ จากปศุสัตว์เนี่ยเราก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลา หมออันนี้ได้ปศุสัตว์นะแล้วก็จะมีการแปรรูป แปรรูปปลาเป็นปลานิล อ่าปลาดุกเนี่ยเราก็จะแปรรูป อ่าไปขายตามตลาดนัดด้วย นะครับอ่าแล้วก็มีเลี้ยงไก่ไข่อันนี้ปศุสัตว์ สำหรับสำหรับด้านหมูเนี่ยเราจะเป็นเป็นเป็นหมูป่าหมูเถื่อน อ่าจะมีทั้งขายทั้งลูกหมูแล้วก็ขายทั้งยกตัว อ่าอันนี้อันนี้อันนี้สำหรับหมูนะครับ แล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์เนี่ยเราจะมีจำจำหน่ายอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกิ่งมะนาวมะนาวมะนาวเพชรมะนาวแป้นลำไพ ชมพู่เพชรสายลุงชมพู่ ทับทิมจันทร์ชมพู่ยักษ์ไต้หวันอันนี้เราจะมีเราจะมีกิ่งพันธุ์ขายอยู่ตลอดเวลา ที่ทางกลุ่มมีอยู่มีมีผลผลิตอยู่คือการด้าน ขนม
มันจะเป็นขนมถ้วย ขนมถ้วยโบราณที่เราได้ ทำผลิตขึ้นมา และจะมีการจัดจำหน่ายตามตลาดในตลาดของอำเภอท่าแซะ ตามสหกรณ์โรงพยาบาล ตามร้านอาหาร ตามร้านข้าวแกง แล้วก็ที่หน้าอำเภอของอำเภอท่าแซะ ก็มีขนมอีกหลายๆอย่าง ซึ่งสามารถที่ว่าจะสั่งซื้อหรือสั่งผลิต ไปส่งตามงานต่างๆได้ ใครที่สนใจติดต่อสินค้าทางกลุ่มของเรา ก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook ได้นะครับ ในชื่อของ Facebook ว่าวิวัฒน์ศรีประเทศ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หรือติดต่อมาทางเบอร์โทรของท่านประธานได้เลยครับผม
สำหรับของผมนะครับก็ถ้าเป็น Facebook ก็อดุลณัฐวุฒิภูลเสริม เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับผม